สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ค่ะก็มี FC เนาะมีเอื้อยเนาะกับหมู่เนาะมาลีนำเราก็เลยสิตำมักหุ่งกินกับ
จะได้ FC น้อยๆตามมาเนี่ย
เฮ็ด จิ้มจุ่มกินเนาะ
สามสิบจุ่ม
สั่งขาลายมาเนาะคันว่าขาบ่ลายแล้วบ่ต้องซื้อเด้อมันบ่แซ่บนี่เนาะให้ FC เป็นคนฟักมักหุ่งนี่กะแม่มานเนาะเออบ่แม่น อันนี้แม่ลูกอ่อนเนาะอันนี้เนาะ
เมมาแล้ว
ส่วนอันนี้ก็แม่มานเนาะใส่แล้ว
เมมาเอ้ยแสดงตัวแน่
อยู่ทางใดแหละนี่เนาะ อันนี้แม่มานเนาะแม่มานแปลว่า คนท้องเด้อ
เออใช้แรงงานแม่ลูกอ่อนกับคนท้อง
ใช้แรงงานคนใช้แรงงาน
คนท้อง
แม่ลูกอ่อนกับคนท้องนี่ คนนี้ใช้ไปเก็บผักกับล้างผัก <laughs> อ๋อเดี๋ยวเราสิมาซอยอันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำนึ่งแล้วก็สิมาซอย โอ้เพียของเรา อันนี้คือขี้ขี้งัวเนาะเราสิมากินขี้งัว
วันนี้จะมากินขี้งัวเนาะ
มีคนสงสัยได้ว่าเพียเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคือขี้งัวอ่อน
นั่นก็คือขี้
<laughs>
ขี้คนจะไปกินนะขี้คนอ่อนจะไปแล้ว
มีอยู่ค่ะบ่ได้เติมเงิน
ซอยเป็นต้น
อืม
นี่เนาะ
เล่าได้ถาวรมึงมาหากูเด้อ ฝันเด้อ
ซิ้น
ว่า
อันนี้แหละขาลายนี่
บ่กินฮะกันไปบ้านเพิ่นกูบ่กินเพิ่น
ซอยซีนก่อนเนาะคนหนึ่งกระดังไฟโอ้เอาไม้ไม่ดังนะเอาอันไม้ไม่อ่อย
ไม่พี่แซงมันต่อยกับตัวบ่ได้นี่
เขาก็สิเอามาเพชรมาให้แขกกินก็เนาะอันนี้มันบริเปื้อนเด้อมันดำซื่อ
อืมดีจ้ะ
อาหารว่างเนาะบ่แม่นอาหารว่างดอกนี่นะ
คือบักแค่กรอบก็
นี่เด้อเอา
แขกก็แขก
นั่งกินท่านะคะ
อาหารว่าง
นี่ค่ะ
เออใส่เอาสอบถาดแบบ
คนนี้กำลังจะตำ
น้อยอ่ะ โอ้ไก่เดี๋ยว
ตำยังนี่
อ๋อมีคนมอง
ตำหัวข้าว
ตำหัวข่ากับหัวสีไข่นะคะ
ไก่เหรอ
ใส่อันนั้นเองอ่ะเอออีนุชเนาะ
นี่บนนั่นแหละ
ซอยตอนนี้ใหญ่โลด
ผมนี่ใส่
ใหญ่ๆแต่ว่ามันบางเนาะ
บ่มีแต่หอมบัวแดง
บ่มีว่าเบิดติบ่
หามัน
บ่ใส่ก็ได้
อืมใส่ก็ได้เพราะ
เอาบ่หอมบัวใหญ่สิเอาให้นี่
อยู่ก่อนเลย
มันเด้กูปลูกมันเด้
อ่า
มันมีอันนั้นอยู่ย่ามัน
ต้นเดียวนึง
มันมีอันหัวข่ากับหัวอันนี้มันก็บ่ได้ใส่ข้าว
เนาะตำหัวสิงไข่กับอิหยังเกาะ
ใบขี้หู
ใบขี้หูดหัวข่าใส่ลงไปในนี่ ก็แกะ
งามแกง
ขี้เพี้ยขี้งัวอ่อน
อ้าย ออกกันครึ่ง
เราก็ต้องตองเอาอันนั้นมันออกก่อน เหม็น
ดีมาแล้ว
ให้
FC มันยัง
นี่
รถไฟฟ้าเอออยู่พี่เด้อ
อีเว้นไปใช้บุไม่มาไปส่งเพื่อน มาสัมภาษณ์
เตือนเบิด
อ้าย
ออกไปคือ
น้อยดู
อืม
เบิ่ง
อืม
มันออกทางใดมัน
อู้เหม็น
เหม็นวะ
หอม
มันขี้อ่อนแล้ววะ
ลึกข้างหน้าว่าตัวนี้ผักเหม็นแท้ๆยังมาหอม
อือหือเอามันคือเป็นแบบนี้
แกงใส่ผักเหม็นในหอมหอม
เฮ้ยมันเสียกไหมเบิ่งว่าเอาออกนี่ก็ได้
ดี เสื้อนี่ก็เป็นอย่างนั้นนะคะใส่สองสามชั้นเลยเนาะกายว่า
อืมโอ้ยทางเลยอืม
ว้าว
เอาก้อนใส่ก้นแล้วก็ใส่มันน่ะช่วย
จากทางใด
เป็นยัง
เด็กบริก้นแล้วอยู่ข้าง
เออยังค่อยอาศัยยังอาศัยยังเพื่อน
อุ้ยอุ้ย เออมันอยู่ทางนี้นี่นี่
น้ำซึมลงไปแล้วมันจะเย็นเลยเออสั้นเลยค่ะแลนเอาลงมานี่
ทางนี้นะเฮ้ย
บินขี้มา
ลิ้นขี้
ข้าวเนาะมันมีอันเลือทอดเนาะ
เออแม่ ไปเบิดเฮียเบิดเครื่องนึงละค่ะ
แล้วก็เอาบ่วง
เอาไหมค่ะเราขี้เพี้ยนนี่ค่ะ อันนี้นะ
เอามาโอ้ย
ล้างก่อน
ย่าแหละ
นะ
จี้เอาไว้จี้ซะโบล้างนะเอาไว้จี้ซะเพราะว่าอย่างเอ็ดออกมันสิเปลี่ยนเสือเพีย
หอยจี อือ นี่เนาะอันนี้มันกระทิม <laughs> คือเหม็นเนอะ
น้ำสอง
มันคือเหม็น
มาพี่เด้อที่มหาสแว่นนะ
อันนี้มีคนถามว่าอันนี้คือขี้งัวบอกแม่นแล้วขี้งัวมันคือขี้งัวอ่อนเนาะพอแล้วบ่
น้ำเอาน้ำใส่บุใส่น้ำ
แค่ต้มจังต่อ เอาน้ำใส่หน่อยนึง
ตัวใดน้ำอันนี้
นะคะเออตัวนั้นก็ได้
มานี่มาสแว่นวะมึงไปตอบยักษ์คนดีนะเว้น
อืมเอาน้ำใส่หน่อยนึงเนาะนี่พอแล้ว
แต่ว่าลูกโม่บาย
เพื่อหอมหอม
พูดอันนี้อีหยาง
มาพี่เด้อ
<laughs> อันนี้ยางเนาะยางตกใส่บ่เป็นยาง
แม่กับพ่อมัน
พอแล้วแหละเฮ้ย <laughs> รู้สึกจังใดบ่
ลูกกับ มันคืออาชีพไปที่หน้า
นี่เนาะ
เขาก็ว่าอยู่กัน
หน้าตามก็ต้องเป็นแบบนี้
เฮ้ย
หอมมาก
หน้าตามันน่ากินมาก
หอมมากเลยอ่ะ
เขา
หน้าตามันน่ากินมากนะคะ
เขาโตเฮ็ดสุดแต่เขาโตเบียนบ่บ่ได้ไปชิจี้
นี่ค่ะ
เอาละบอ
โอ้โห เดี๋ยวอันนี้เอานี้ใส่ถ้วยก่อน
อันเงินไปเพี้ย มันแดง
น้อยมาหาเนาะ
เอาสมานั่งนี่อืม
เอามานั่ง นั่งนี่
มามา
ไปนี่ห้ำไปหุ่นห้ำ
FC น้อยมาลิ้นน้ำอีกแล้วนี่
ขาก่อน นั่นแหละ
เอาให้ก่อนเอานั่งเนี่ยนี่เอา
นั่ง
นั่งเกิดมักเพชรนี่น่านั่งกินมักเพชรน้อยโอ้ย
นั่ง
เดี๋ยวฮันสิมาตำมังหุ่งเนาะบัดนี้เนาะ
เออค่อยเอาไว้ถ้วยลงหนองละมั่งกินน้ำก่อนเราจะไปหาเด้อ
ตำมังหุ่งเนาะบัดนี้ตำมังหุ่งบ่มีกระเทียม
เดี๋ยวมันใส่กันได้
โอ้ยเทืองเฮือนผุดกระเทียม
มันใส่กันได้มันจังบอกมันจังแซ่บ
วะบ่ใส่ก็ได้ ใส่จักหน่อยเอาเผ็ดบ่
แต่ FC น้อยมึงได้ขึ้นมานะ
บ่บ่บ่ใส่ก็ได้
แต่ FC
ตดเขาก็นำมารีดนำไป
ป้ามันเป็นเลย
โอ้
มัก
เอาเพชรบ่
ยบาป
มักกัด
บาปพ่อเอ้ยให้พ่อมึงเอาน้ำลายทาเด้อ
มัด มัดทีเลย
มันมักกัด
มันเป็นอย่างมะม่วงขึ้นบอก
เอายายขัน เป็นโควิดว่าไอฮะ
กัด
ครับ
กัดป้า
โอ้ยกูบ่ฮู้ผู้สาวกัด
อ้าว แม่นเหรอ บ่ บุกปากไปว่าแม่นได้
บักไก่
ตุยอันป้าตุยนะ
บักไก่เออ
แต่เข้ามาพี่
แล้วก็ใส่
ไก่นี่แหละ
แหละยามนะเพราะว่าเลียขึ้นมาบนในสนามดาวกัน
กะปิค่ะ
เราไม่ได้เรียนแหละมาเพื่อนเรามันกัดอีกบ่ยามยามหนาวแล้วเรามักเป็น
คอยเบิกอะ
ยังพันหนาวด้วยนี่
บันยามหนาวแล้วหนาวก็เป็นแล้ว
ฮ้อนฮ้อนว่ะ
ร้อนกัน
ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
เบิ่งเบิ่งเอาเอานั้นมาดูฮัมเอานั้นมาดู
เฮ้ยเยอะ กินละโมดมาทางเจ้านี้เจ้าพี่กิน
แล้วก็ใส่ มะคุงลงไปนะคะ
พอยแก่นอู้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 เลยรถเพิ่นเบรกบ่อยู่
ไม่รถ อ่านรถตามแม่
รถเบรกบ่อยู่ไอ้แลน
ว่าแม่น เออ ว่าแม่นมันเป็นหยังแกอู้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 เข้าตารางกู
แลนนั่น แลนเกือบตามมันเสา เบรกบ่อยู่ แล้วก็ใส่แป้งนัว
ซื้ออันแก่นกูรถฟันว่ามึงซื้อรถที่ให้กูเมื่อคืนน่ะ
เออ
ซื้อให้จักคันเลยเด้อ
ใส่หลายรสจังแซ่บ
ถ้าขี่รถจักรน้ำหมูบ่ได้ใจนะอยากขี่รถที่เมื่อหยันนั่นเลย
รถที่รถที่ไฟฟ้าเด้อ
พอเรือฟองซื้อค่ะ
อ่ะใส่ปลาร้าซอวันดีบัดนี้
สี่ล้าน สามล้านห้าก็มี
มีขวดหนึ่งก็บ่
สี่ล้านเพิ่นรู้เธอสามล้านเก้า
พอแล้วเดี๋ยวเค็มเนาะ
ปานก็มิดเลย
เอาคืออีว่าด้วยอีว่าก็สองล้านเก้า
ใส่มักเล่นก็ใส่เป็นมากเลย
มีแต่สองล้านปลาย
มักเล่นน้อย
เล่นดนบ่แวดมัน หรือว่าขี่เมื่อเธอเลยได้ซักเท่านั้นวะ
บ่
เบิกกันนะ
สี่สี่ก้อนมอไฟ
จากเหลือไปเหี่ยมาข้ามมาเบิดเบิดกับย่าเสียบหน่อยนึง
มีดเด้
บ่เขาเสียบดุหลายกระซดเขาวะ
ใส่มะนาวลงไปบัดนี้
เขาก็ขี่มานาเป็นมือเขาเนี่ย
มีแก่นซื้อกูด้วยกันเด้อ
อืม
บันทึกเลข
สิซื้อให้ดอก
มันจะซื้อมือแรงแบบเขาบอกว่าเล็ก มีการ
บอกกูนะทึกแล้วสี่ร้อยล้านนะแต่ว่ากูว่าสีเมื่อโทรเซ็กเขาเขาว่าแล้วสงกรานต์ก่อนเขาว่า
จำเลย
แม่เขาก็ปิดเลยจ้ะ
โอ้ยยอมกูได้เงินเนี่ยอัน
อ่างมามานะ
ถึกเลขสี่ร้อยล้านแตะมูเธอเดียวนึงก็รอ จบ
อ้าว พี่คุยให้ซะ
อ้าวลูกก็มี
คลิป คลิปหาตอนมาบ่ฮู้ก็ว่าจะลงไหนบ่ มันเห็น
ดูแล้วเข้าไปเบิ้ง
เห็นก็เบิ่ง
กับบริโนสี่
เสี่ยวมึงบ่
อ๋อ
อันนั้นละบ่เสี่ยวมึงนะมึงเอิ้นเสี่ยวเด้อบัดนี้เด้อ
พ่อมานำเหรอบ่ เอาซิมดูเดี๋ยวใส่ผักหอมเปรย์ลงไปน้ำแบบนี้ อืม คิดว่าแซ่บอะไร
แม่มาสู่ แซ่บกัน
แซ่บก็แซ่บก็
เออเบรกให้
อืมเรียบร้อยใส่ถ้วยมัน
กินเลยแม่กินเลยเบิร์ดกินเบิร์ดกันนะ
โอ้ยเพนลินนำอันเพนลินนะไอ้แก้นอยู่
เออ ถ้ากิน แต่มึงห่วงเรา
ตำมังหุ่ง
แซ่บแหงเขาว่าติดใจ
อืมแซ่บวะแซ่บวะ
แซ่บก็แซ่บก็
แซ่บอ่ะ เยี่ยมแม่
เดี๋ยวมาต้มอันนี้ก่อน
ไอคลิป
นั่นก็ออกมามันท่าไปมันท่าน้ำครกอยู่เด้อ
เราไปได้เข้า
นี่นะเด้ FC FC ผู้บ่าวน้อยเนาะมาลิ้นนำนี่
ไอคลิปเหรอ ไม่ได้เราเจอหิบ
<laughs> นี่เนาะเจล
มันเจ็บใจมันเจ็บตายกินละ
เอาอันนี้ใส่
อันอยู่พี่ยังใครเนี่ยบ่ฮับฮู้พี่เลย
หรือบ่หอมบัว
มันปสิบาเนี่ยนะ
อืม
เพิ่นยังอยู่กับเรา
เยอะหลายแล้ว
แล้วมันก็ขึ้นอันนั้นไปเลยใบขนาดบ้านเป็นหัวแล้วเป็นหัวสองส้น
แม่นหั่น อันกระเด้แล้วมันเป็นขึ้นบ่อนเดียวนะ
โอ้แล้วเดี๋ยวละลายก่อนอ่ะเขาเสียบจึ๊บออกออกหัวอันอันเดียว
เอานอนลงสิวะ
โอ้บ่ได้ไปซ่อมงัวเนาะงัวน้อยไปทางใดเนี่ย
เออเอานอนลงแล้วสักแห้งจากซีลองเบิ่งฝั่งสองส้นไว้
งัวน้อยบ่ได้มัดก็หาแกน
ปิดปิด
เออแบบสมมุติว่าถึกปุ๊บเออ
สมมุติถึกเลขนะอันนี้
แม่ ปิดซอยโอ้บ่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 กันใจดีปานนั้น
<laughs> ถึกเลขสี่ร้อยล้านเถียงกันแล้ว
เออสิเฮ็ดสิไปทำบุญจะเก้าวัดนี่มาแล้วจัง
เออคนนี้สิไปทำบุญเก้าวัด
เอ็ดบุญเก้าวัดแล้วก็มาจังมาแม่เอ็ดบุญเพื่อนมาแล้วเฮาแล้วก็มากินบ่สินะเออ
เออ มาแล้วเราจะก็เออแม่นแหละเราจะค่อยมาซื้อเบียร์เลี้ยงหมู่บัดนี้ค่ะ
แบบ ฮ้องหมู่ฮ้องคู่มากินคืออีนี้ก็ได้ถึก
ยัง ยังบ่ล้มเลิกสิเลี้ยงงูอยู่
เลี้ยงหมู่นี่เรื่องเลี้ยงแต่ว่าให้เฮาขอเบสบุญเก้าวัดซะก่อน
แม่เราแม่เฮา เออ เนี่ยเฮาเฮ็ดบุญเพื่อนก็ต้องได้คนมากินอยู่แล้วหนูเนาะอันนี้จังได๋
เออ
อืม
ก็ได้เรียกว่าเลยสนะบุญเพื่อน่เฮาได้ซะ
แม
เมื่อไหร่เขาเอ็ดบุญเลย
ค่าแบ่สองโตค่างัวสองโต
โอ้ยตายไปเลยแม่
ซอกซ้างเหมือนมาพากินเอานะ
ฆ่างัวแล้วก็ฆ่าแต่งัวก็
เดือดร้อนงัวอีก
ซ้างเลย
เอามันเฮ็ด
แล้ว
บ่มีกินอยู่นะ
ให้สะบ่แล้วงัวก็ซื้อเอาได้
ค่าซ้างหมดแล้วเนี่ยบ่มีพุ่นน่ะ
สมมติสมมติรวมกันสมมติถึกเลขสี่ร้อย
โตมา
คันว่าคันว่าบรรดาผัวอยากกินหมาเอามา
ล้านแปดร้อยล้านเนาะอันนี้เนาะ เถียงกันแล้ว
โอ้ยมา
มาอยากกินหมา
อ้าวน้ำของเราก็แล้ว จุ่มเลยบัดนี้เด็กเราก็เอ็ดร้อยแล้ว
นี่ไงเนาะความสุข
ป้าจุ่มคือบ่เอาจุ่มไปกันเอา
โอ้มิกกี้
จุ่มไปจุ่มมันเอาจังแซ่บ
บ่สิไปตากลงนั่นมัน
อืม
น้อย
แห้ง
เขาบอกเก้าวัดแล้วก็ยังมาเอ็ดบุญเพื่อน
บ่อนใดมันคิดมันหยับมันคักแล้วไปเฮ็ดโลดเนาะ
ไปสร้างแบบสร้างไว้สินะสร้างเอ็ดบุญเอ็ด
น้ำโฟดแห้งขนาดนี้
มาแก้เอาซินดิบใส่นี่ดูกูสิคีบใส่เทื่อละต้น
นี่เฮ็ดนั่นเพิ่น
เออหาเฮากับคลิปสิเทื่อละต้นคือกัน
โอ้สู่สิเข้ามาหยังบ่แม่นที่ของสู่ได้นี่นะเอาแม่
มันสิยากคันใส่บัดเดียว
เข้าได้แบบเดิน
โอ้ตาย
แล้วไอ้โซ่เอาบุกอะไร
<laughs>
ลายไปนั้น
นี่เนาะจุ่มแบบนี้นี่
ว่าเรากระถึกระเบิดเนาะ
ไปหนองละมั่งโดดใช่ปะ ต้องรอบ้างก็ฮะ พูดนับอ้ามบุญ
เอาอี อีฮักเอาบักทีในท้องนี่
นี่ เอาหายไปซะ
หายแล้วตกเลย
<laughs>
ซีนหาย
ต้องคีบไว้แบบนี้เลย
กินเยอะเงินบักทำ
นี่เนาะ
หาย นิดลงไปนู่น
<laughs> เอาไม่
โอ้แม่
ต้องจุ่มแล้วก็อันหนีบไว้แบบนี้เดี๋ยวมันหลุด
ของฝากมาแต่ไทยที่เพิ่นเอาลงค่ะปีกไก่ปีกไก่
อืม
โอ้บ่ไทยอยู่ไทยเขาก็ได้กินดอกตลาดปักสันเนี่ย
นี่ จุ่มซำนี้ก็ได้แล้วนี่
ปลาหมึกก็แพงเลยสะ
แม่บอกแจ็คเอาลง
พี่น้อง
แล้วก็มา
ท่า
ไทยฝากมา
จิ้มอันนี้
พี่น้องอยู่ไทยฝากของกิน
ให้กิน
เอาผักใส่น้ำเฮา
มาให้เต็มนึงว่าซั่น ไปแม่มึงกิน <laughs> สวนค่อยเด้อ
<laughs>
เอ้าคือว่าเห็นเราไปเฮือนดี
เราไปลักสิบสาม เราซื้อทูบพร้อมเดี๋ยวกับพวกเราซื้อน้ำก้อนนี่
ลงเฟซบะจะหิว
นี่
เออเราลงเฟซ
เนี่ยบอกความ
ว่าละสิมาไวเถอะ
บ่คันมาเรามาได้คันว่าเราเว้ามามาบางครั้ง
บ่เทียงแล้วเธอบางครั้ง
<laughs>
บางครั้งก็
เขาจะเอารถไถมาบอกไม่ดอกกินข้าวแล้วสิมาเพิ่นเว้าค่ะ เออกินข้าวก่อน
ไปอีติงกับข้าหมาก็กำลังกลัวหมาอีกโอ้ตายสุดใจเด็ดนะว่ะ
ข้าวมาปี้
มื้อเช้าคอยถาม
อืม
คอยถามเพื่อนไม่เพื่อนมือจัง
แต่บ่กล้าฮอดกิน
เออเห็ดพอแพงเด้
เฮให้เราซื้อเฮสีเพาะกับซีเราซื้อซีนดีกว่า
โอ้ยซื้อเห็ดเพาะละกู
เอ๊ะ
เห็ดเพาะบ่ได้ออกก็กินคู่มือนะ
ก็บ่มักก็เห็นผัก
โอ้ยซับสิกินตอนหน้าไปนี่น่ะ
บ่มักกับตัวเฮ็ดเพาะจะ
จ้า กูกันเด้อชวนอีแก้นนี่เด้อไปเก็บยามใดเด้อ
เฮาผัดซื้อเห็ดเพาะก่อน
เออ
สาบีอัน
ว่างนึงเอาได้เห็นละโงกสามนึงผู้ใด
แก้น ไอ้บี้มึงเก่งขนาดก็หาเห็ด
สามน้อย
ป้าบอกว่า
ตามึงยังหูน้อยเห็ด
เอา
อือหือ
เพาะบ่ได้สักก็ได้
เจ้าคือบ่ลงเฟซให้เบิ่งแน่
หาเห็ด
บ่ได้อันนั้นมีแต่ส่งเอิญอันลึบแหละเออถ่ายส่งให้อีล่ะ
ซื้อซีนมาย่างมากินแซ่บเนาะ
ค่อยยังสบาย
โอ้บ่เลยกูซื้อเห็ดเพาะพุ่นละกู
เอาเฮ็ดป่ะนี่
แต่ไปแต่ละเทื่อนะอุกใจ
มักกินเฮ็ด
ว่ามึงซื้อยังนี่พากันโซ่เรื่องอันทึกเลข
ก็ อุกใจบ่มีหมู่
นี่ก็ กินอิ่มเรียบร้อยเนาะ
โอ้มึงดู
เกลี้ยงเลย แต่แจ่วก็ยังเหลืออยู่เนาะนี่อันนี้จุ่มผักซ้ำท้าย อิ่มแล้ววะ <laughs> แขกแขกบ่ตอบ <laughs> แขกบ่อิ่ม <laughs> แขกยังกินน้ำอยู่
แข็ง
อิ่ม แต่ว่ากินม้วนหายนี่คือว่าขมขนาด
ขม
เป็นน้ำ
เออนะ
บ่
โม่บ่
บ่เป็นน้ำกินใส่ผักแล้วขมได้
แม่นบ่
ยิ้มอยู่
สุดยอด
คือว่าอัน
ใบตองอ่อนเลย
ก็คือว่าตะกี้คือว่าบ่บ่ขมให้มันนี่คือขมใช่ปะ
โอ้น้ำก้นหม้อนี่ดิ
เออแม่นหั่นแหละ
อืม
น้ำแห้งลง
อีกอย่างเขาคิดว่าคันจุ่มเพียนะเฮาว่าเฮาย้อนว่าหยังเฮาจะว่าจังบ่เอา
สี่แสน
อืม
หวาน
ซอยกินไส้ด้วยบัดนี้ <laughs> กินไส้เพีย ซอยกินอิ่มแล้วล่ะนะ
กิน หลังจากที่กินขี้อยู่ในแล้วก็เหลือไส้อยู่ข้างนอกวะ
หันแล้ว กินกินน้ำมันมากินตอนมัน
น้ำมันหมดแล้ว
กินน้ำแล้วมากินต่อ อือหือ
เดี๋ยวกินให้เหลือเลยนะ
นี่นะคนลาวที่ใช้ชีวิตแบบคนลาวนี่
เดี๋ยวจะให้เบิ่งแกขันกิน
กินอืมอย่างงดง่ายนี่ค่ะ
<laughs> อันนี้คืออะไร
หมาย
นี่นะคะกิน
แก่นตะเวนขึ้นมาแล้วแก่นตะเวน
เอาเบียร์กับน้ำ น้ำโคกอันตุกสิบปลายพันน่ะนะ
กินไส้
ใหญ่
มาฮอดเขาสิจ่ายเงินเถอะ
แซ่บไหมคะ
บ่น้ำก้อนยังอยู่
แซ่บมากนะคะ
ขมมาก
อันนี้วะ
<laughs>
ต้นกระบองเพชรตัวนี้วะอยู่ไกลๆโมเมนติแบบ
ฮะ
อืมอืม
มนๆติ
เออแบบนี้
เอออันนั้นมันธรรมดา
ง่ายเลย
มา
อืม กินแล้วแล้วเราก็สิเมือบ้านเนาะบัดนี้เนาะ นี่ต้นไม้งาม
บางสีว่าเขายังไปต่างกันสีกัน
ตั้งหม้อ
ยังบ่ทันได้กลับเนาะเดี๋ยวเฮาสิ
ปิ้งไก่ทาปลาแดกตัวซ้ำนี่พอดีกินเนาะบี้เนาะ
เดี๋ยวเฮาสิปิ้งไก่ทาปลาแดกต่อเนาะบัดนี้เนาะ
เออแกะเอาปลาแดกเอาคักได้ไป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 ดังไฟ
ตอนทำอีกาดิ
บีจับน้ำมัน ชาแค่ละตับแก้
เอาถ่านใส่เนาะ
อะไร
มีก็หมักพี่บ้างเออกูเลย
ปิ้งไก่ต่อ
ตามปักแก้วเสิร์ฟคักนะ
นี่ค่ะ
แนวประเภทพ่นตามเสือนั่นแหละ
เอ้ยบี้นะเอ็ดหยังกระแซบนะ
สู่แล้วโอ้แออยู่
เออสีเอื้อค่อยดอกขนาดนั้น
เอออีพ่อกำลังสิออกมาเนาะก็เลยแบบว่า อันอยู่กินปิ้งไก่ต่อเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาปิ้งไก่กิน เดี๋ยวเขาก็จะมาตำมะกล้วยต่อเลยนะเนี้ยใส่ไปเลย นี่ตำมะกล้วย ตำมะ บ่แม่นกล้วยแก่นเนาะ กล้วยหยัง
ว่ายน้ำ
มะกล้วยน้ำว้า พากันมากินตำมะกล้วยบัดนี้
ป่านี้มาให้แนวเนี่ยทำสลิงเลย
<laughs> มีพัดลมนำได้เด้
สร้อยคอทองคำกับมีนี่นะสีไหม
พัดลมกา จัก จักไฟสิเบิดตอนใดก็บ่ฮู้เนาะ
เปล่า เปล่า
พัดลมเรากันเนาะคุณ
เส้นเส้น
เสียงจักจั่นก็ฮ้องดังเอ้ย โอ้นคุณพ่อมาแล้วบาท คุณพ่อเอา
เอาสบู่ก็กระโดด
เป๊ปซี่ออกมาแล้ว
เออ
เอาต้นมะกล้วยมานำ
เนื้อสบู่
ที่รถไถนาตอกๆมาแล้ว
เอาเราบ่ได้จักอย่างเขาว่า ไม่ก็บ่ได้เคยไปออกที่นี่มา
<laughs>
คนทั่วไปมากัน
โอ้
เอาเลยจ้ะ
นี่นะ มีต้นกล้วยด้วย
จะไปดูอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเป๊ปซี่ก่อน เออ
เจ้าอ่ะ
นี่เนาะปิ้งไก่ก็จะแซ่บไปนะ
ทำไมแก่นมานอนน้ำไฟเหรอนะทำไมเจ้าเมืองนะ
<laughs>
อื้อพูดว่ะ
วันนี้มันพุธมื้ออื่นพฤหัส
แขกของเฮาเนาะอันนี้นะ <laughs> ตอนนี้กากำลังซีเฮ็ดก้อยซีนเนาะนี่เนาะ ก้อยใส่มะนาวเด้อนี่ อันซีนซื้อมาเมื่อสวยนี่แหละที่มัน หวานเบิดจงไว้หน่อยนึงนะ อันนี้กาตำข้าวคั่วเนาะ <laughs> ข้าวคั่วเบิด <laughs> อ่า นี่
เสียได้กินเด้อ
อันนี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะก้อยใส่มะนาวก้อยซีนใส่มะนาว ใส่เกลือไปก่อนหน่อยนึงนี่แล้วก็บีบมะนาวใส่
เดี๋ยวมายืนเบิ่งจ้ะ
นี่บีบใส่ให้มันส้มๆรส หน่อยนึงเนาะ
แบบซีนสุกเลยตัวนี้
อืม
ไอ้มันซื้อดงละ
จัดการเลย
คั้นเลยบัดนี้
ตัด
นี่
ไปตัดแล้วพวกอีตัดมาเรียบร้อยแล้วมามาก่อไอ้แคมทางให้เรา
จัดการนั้น
คั้นบีบบีบให้มันเข้ากัน
แล้วเอารถใหญ่แก้ไปเอง
บส้มที่ใส่
ได้แต่ว่าเอารถไถไปแล้วเอาเอ๊ะหนาแส
อืม บ่ว่าบ่ซะอีก
ใส่อีกบส้มมันบ่หัก
แบบว่าคั้นให้มันเข้ากันเลยเนาะมะนาวกับบีบใส่แบบหลายๆเลย ผสมขี้มือแซ่บดี
ส้ม ส้มแห้งเหรอ นี่แบบสีนั้น
อืม เห็นบ่ซีนมันซีมันมาก
มันจะสุก มันคือส้มมันจะมาก
คั้นเอาน้ำมันทิ่มบัดนี้นี่คั้นแบบ เอาใส่หั่นวะสิเอาอยู่วะ
ไปคั่วเอาน้ำนิดนึง
เอาน้ำมันไปคั่ววะ
อืม
<laughs> ได้แล้วแหละ
เห็ดแบบก้อยปลาเหรอวะ
นี่เนาะเอาคั่วใส่หม้อ <laughs> หม้อขางเก่าๆมันจังแซ่บ นี่
จะมีน้ำนัว
เอาน้ำมันไปคั่วให้มันสุกแล้วก็จะเอาน้ำมันมาใส่ ในอันนี้ต่อนี่ เอาน้ำมาทอกใส่เรียบร้อยแล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน จากนั้นก็เอาผักหอมใส่เลยบ่
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเนาะถ้าปรุงเครื่องปรุงใส่ก่อนอ่าใส่ มะเขือมะเขือดิบบ่ใส่ปะ
ซึ่งจะได้
ใส่มะเขือป่นเนาะนี่
เป็นคน
นี่ ใส่มะเขือป่นลงไปเผ็ดๆโลด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่
ใส่น้อยใส่ใส่น้อยเผ็ดน้อยใส่หลายเผ็ดหลาย
<laughs>
เอาสู่ค่าเอาหน้าที่ไหน
แล้วก็ใส่อันข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วตำต้องตำสดๆนะมันจังหอม <laughs>
ประเดะพอวันดีสรุป
มาละ
อยู่ไหนพวก
เดี๋ยวเมื่อแรกช่วย
นี่จ้าเราก็ใส่ปลาร้าต้มสุกปลาร้าซอวันดีลงไปค่ะ
เธอไป
ปลาร้าซอวันดีนี่ใส่
นะคะละเดียบันนี้เราจะมา
อะไรก็แซ่บนะคะ อู้ใส่หลายขนาดเลยสงสัยจะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
สงสัยจะเค็ม
สงสัยจะเค็ม ไม่เป็นไรค่ะเราตักทิมก็ได้ค่ะนี่
ไว้นี่ก่อนได้
ใส่น้อยเค็มน้อยใส่หลายเค็มหลายนะคะ ค่ะ บึดหอมลงไปค่ะ
ใส่มัน
แล้วก็นี่ค่ะหัวสีไข่ยังไม่ได้ซอยเลยเดี๋ยวมาซอยหัวสีไข่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่หัวสีไข่ลงไปเพื่อดับข้าว
เนี่ย
คน
แล้วก็คนอีกค่ะแล้วค่ะ มะเขือดิบยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่ ยังบ่ทันได้ซอยอยู่เราขึ้นมาอยู่อ่ะ บ่ได้ขึ้นมาก็บ่ใส่
ใส่เพชรให้เอากราบเอาซะ
ถ้ามีมะเขือดิบก็ใส่มะเขือดิบซอยไปนำเด้อมะพริกมะพริกอะนะ
นี่นี่เรามาปั้นให้บริฮะ
นี่แต่เฮาขี้ค้านลงไปเก็บข้างล่างเนาะ
เป็นลาบอะไรกันเลย
เอานั้น
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ซิมเบิง
ซิมไหม
บ่ เราไม่กินดิบนะคะ
มาซิมแม่
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ผู้ชายซิม
มาซิม
มาซิมค่ะ
มอดมอด
มีคนซิมมาแล้ว เอาซิม
ไม่ถ่ายปากเลยไปเลย
ซิมค่ะ
เขา
แซ่บบ่
อืมอร่อยจ้ะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
พอแล้วบ่
อย่างเอก
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
เมาดีเด้
ได้แล้ว
บ่ใส่ไปได้อีกบ่ไปได้ก่อนเลย
นั่นนี่มือจ้ะ
ใส่ปลาแดกเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
ฮอน เนาะ
โอ้สุดยอดเลยบัดนี้
อืม
เราเราไทยปิ่นเนาะ ว่าได้ได้เลย
ซิมตอนผักหอมแซ่บบ่ตอนผักหอม แต่หาบ่กินดิบเนาะ เนี่ยเฮาย่าน <laughs> เราจะเอาไปให้แขกผู้มีเกิบกินนะคะ นี่ มันก็จะรกๆหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า นี่เอาอยู่แบบเถียงนงเถียงนานะ โอ้ เสียงจิบจันก็แบบ ฮ้องดังขนาดเลยพูนเบิ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ ปูนจักจันฮ้องแบบว่า เสียงดังเลย
โอ้ยมานะสุกก็ได้
นี่
แล้วมันมากเลยนะ
มานะ
เอาไปคั่วบ่มากซะนะ
ขอหน่อยนึงเลย
อืม ได้แล้ว แบ่งไปคั่ว อ่ะ เอาจองมาใส่เนี่ย ไป โอ้โห เพราะว่าแม่บอกกินดิบเนาะ นี่ ไผที่ยังบ่ทันลอง กับบ่ฮู้เนาะ แต่แว่นแบบบ่เคยกินแบบนี้เนาะ แว่นเคยกินแต่แบบอันขมๆหั้นนะ แบบนี้คือบ่เคยกินเลย <laughs> เดี๋ยวสิได้ซิมนำอยู่ดอกจักคำสองคำ ฮะ เอสุกๆเลย ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วแหละเนี่ย หม้อของเราไหม้หมดแล้ว ลงลง ตักใส่ถ้วยก่อนแป๊บนึง อ่ะ
เกาะเราเกือบเป็ดเกือบไก่เกือบ
ค่ะ
งัวเขาแรกเนาะ อันนั้น โอ้ย
ต้มกับผม
เอาแต่ว่ายอมเลยอ่ะกับคุณกับ คำเดียว
ไปบี้กินดิบอ่ะ
แค่แบบนี้
แซ่บก่อนนะ
เปะยังกินเลย
เจ้าก็เลือกเปะนะ
มันก็มีหน้าผัก
ผักติ้วมันกักอันนี้นะอืมเมน
เราตะคง เมื่อแต่ว่าที่แบบจริง
เรามากันน้อย
มาพี่น้อง
มากินก้อยเนื้อน้ำกันนี่ สุดยอดอีสานนี่นี่ เนื้อเละคำยังไงไหม
เอาเอา
ตักเลยนี่ เอาละเขาเขาหนึ่งนี่
บอเขียนตากับเก่งใจไม่ส่งข้ามมันเนี่ยเรียงว่าอะไร
กินได้แม่ก้อยฮะกินได้แม่ก้อยฮะเอา
ไปแกเข้าแกเข้าแกเข้า
เสียข้าวได้สักหน่อยนึง
เดี๋ยวว่า
แซ่บหลาย
แค่บายเลย
ยกโพเลยไหม
นี่
จะยกบ่ยกดูว่าโป้มือ
ใช่เนาะ แม่ขั้วอยู่ไหนเนาะจับมือเลยเนาะ ภาพอยู่ในเรื่องแต่คะแนนเนาะ
มือ มือหน้าอย่าเป็นบ่อไว้ให้กินอีกได้
เหนื่อย
อืม
ยากเลยบนเลยดิตับ
เบิดเลยนะนี่นะ
เจ้ามาทำเมืองเล่ากันเจ้า
แซ่บหลาย
จังน้อยเดี๋ยวเฮาก็สิได้เมื่อ
ก็ได้เมืองลาวาน
เออสหมาเถอะ
แล้วเนาะค่ำมืดปืดตาแล้วเฮา
ติดต่อนะ
แซ่บหลาย
สิเมื่อ
มือ
แซ่บหลายแซ่บหลายโทรหาเขาเดี๋ยวว่า
แล้ว ไปเมื่อบัดนี้
นึงโทรหาบ่นึงมันฮับอยู่วะ
บือนะสะดอก ใช่ไหมอันเนาะ
ผมเป็นยังเป็นยัง
เมื่อแล้วบัดนี้ไป
ไปไป
ขี่รถเมื่อดึกๆเดินๆมีก็
มีตายอยู่บ่รถอ่ะนะ เออ
คันรถอันคันนั้นแหละบ่บ่เออบ่มีเบรกทางบ่มีตาอันนั้น
รถคันเก้าอันบ่มีอ่ะ
ความสามารถพิเศษก็คือขี่รถบ่มีเบรกได้
ยังบ่ฮู้ว่ะ
แล้วบอกอันขับรถฟวด
เอ้ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วบ๊ายบาย